มันมันเหมือนบ่เป็นนี่เหมือนเป็นเด้ เนาะเข้าใจเนาะ หรือเจ้ามีไฟบ่คันเจ้ามีไฟเจ้าก็เอาไฟเจ้าสตาร์ทเอาพอ
แล้วมันก็
เฮ้
ก็เพิ่งตัดนี่แล้ว
ไม่มันมันมันเพิ่งสั่นนี่วะแต่เขาก็บ่เห็นจมมาสั่น มันเป็นน้ำจานก็เป็นได้เด้ครับผม
นะ จะ ตะกี้ก็
บ่มีตะกี้ตะกอนเนาะ
ตัด ตะกี้ก็ตัดตอนนั้นมันใบมีดตอนนั้นเนาะ
ครับ
ใบมีดนั่นก็กวาดจ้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 าดแต่มันหลุดนะ
เออ
แต่บัดนี้พอพอมาใช้ตัวนี้ก็เพิ่งมาตัดมัน
เขาบ่เป็นหยัง นั่นแหละมันสั่นถ้าใส่ตัวแดงก็ยังสั่น
อ่า
เนี่ยจานตัวนี้นะ
อันอันอันนี้ก็สั้นด้วยเนี่ย
ฮะ
ตัวนี้ก็สั้นอยู่เด้อ
เป็นน้ำใบมันมันมันบ่ได้สูนไงเนี่ยเบี้ยวลังงานเงี้ย
มา
บิดขึ้นกันแล้วครับมันนั่นขึ้นบันไดครับผม
มันบริสุทธิ์ติ
เนี่ยตัวนี้มัน มันเบี้ยว <laughs> เนี่ยมันเบี้ยวลงงงครับเนี่ย มันเลยสั่นเลย
มันแม่นอยู่บ่
เห็นไหมนะนั่น มันไม่ไป ตามแนวมันดิมันก็
บ่
การเบี่ยงของเครื่องมันเนี่ยมันแรงดิครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนใบไม้ด้วยสนะ
มันมันเมื่อไม่มีใบมันก็มีตัวนั้นแหละที่ที่ถอดออกกันแหละ
มันบ่มีบ่จานมันบ่มีบ่
นี่เดี๋ยวกระจานกระจานตัวนี้เหรอ
บ่แม่นแม่จานแบบนี้ไหม
ไม่มีครับ
บ่มีบ่
แม่นครับ มีแต่จานใส่กับข้าวกับน้ำสิได้ปะ
บัดนี้เดี๋ยว <laughs> เอาเอาจานนี้ใส่ได้บ่ซั่นน่ะ
ฮะได้
จานตัวนี้
ได้ครับ
ใส่มันสิบ่สั่นคือเก่าบ่บูดดีบ่ บัดบัดนี้มันมันสั่นคือตัวนี้คือฮ้อนแฮงแท้ล่ะ
ฮะ
จับตรงนี้เบิ่งฮ้อนแฮงๆเนี่ย เออจับ
มันก็พัดตัวนี้ตัวนี้พัดสั้นมันก็จังได้ห้อนไงมันก็ด่าไง
บ่ มันก็
เนี่ยบนบนก็มีอยู่ เนี่ยมันก็
ก็ยังว่านั่นล่ะบูดก็ใส่อยู่ ถ้างั้นลองเปลี่ยนจานนี้ไปใส่เด้อนะ
ครับ ลองเบิ่งลองเบิ่ง
แต่บัดนี้เวลาบางทีเร่งปื้อมันก็ดังกืดกืดแล้วก็
เอาติดเครื่องกันนะพอพอพอลองกันนะ
สั่น
ลองเครื่องก็ได้
เออ
เออ แข่งกันนะ
นะนี่เด้มันสั่นเนี่ย
ฮะ
เอา
พูดถึงไหม พูดถึงไหมที่จังสปริงก็เอามาแก้ไขเนาะ
กันนั้นแล้ว
ก็พูดใส่ซุปเปอร์ดิ
มัน
พูด
มัน
ช่างก็หิวข้าวด้วยว่าไงเราก็มาเราก็มาคุมมาเคี่ยวเอาวันไงบอกเขาพ่อ
มัน ช่าง เอา ช่าง ช่างช่างหิวข้าวช่างยังไม่ได้กินข้าวบ่ <laughs> ว่า เออ อันนี้
เพื่อนทอนเดียน เรา
อันนี้ก็หึงค่าของค่ายั่งค่าแรงก็บ่ได้กับบ้านเดียว อันให้ไปซื้อปูนมาไว้ให้ ก็บ่ไป
วางวางพ่อวางวางเลยครับวางเลย
อันใดก็เฮาไปหาเอาเองเบิดโอ้ยว่า มืออื่นก่อนแล้วกูไปกดเงินก่อนมึงก็ แกว่ามึงก็
อันนั้นหมุนบ่ตาหมุนบ่ทั้งหัวหมุนบ่
หมุนหมุน
หมุน
มันหะตัว
อันนี้
นี่นี่คือมันหะนี่มันเลี่ยมเลี่ยมเนี่ย
มันฮะ
อืม
เกิดจากอะไรมันฮะ
อัน
มันมันสี
มันสีมันเสียดสี
เกิดจากการ เออ มันก็ทำให้สั่น
แล้วก็ร้อน
มันก็ร้อน
มันก็ไม่มีอะไรดีล่ะ
เออ
เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรนะ
มันก็ร้อน
เออ
อันผู้อี
อันนี้เขาเรียกยังก็
ก็ชุดขาด
ชุดคาดอ๋อเร่งมากแรงเหวี่ยงมากมันก็ขยายออก
ครับจะขยับตัวออก
ทำให้ตัวนี้จับ
ครับ
จับแล้วก็หมุนแกนทั้งแกน
หมุน แน่นแล้ว
แล้วก็ทำให้ไป
แล้วก็ทำให้ใบตัดหมุน
กับ
หมุนเร็วขึ้นเร่งเร่งเร่งแรงเครื่องก็เร่งเครื่องก็หมุนแรงก็
อืม
เป็นใช้แรงเหวี่ยงครับตัวนี้
อันนี้เนื่องจากว่าเครื่องตัดหญ้าไปแล้วมัน มันสั่นยิ่งรอบสูงและสั่น สะเทือนไปถึงถึงมือเลย
ตัวนั้นเป็นอย่างกันนะ อันนี้คือเอาปริ้นปริ้นร็อกออก
ปิ้นล็อกออกเพื่อที่จะดึงแกนออก
เออ ถ้าถ้าสมมติว่าไม่เป็นช่างมันจะออกยากยาก
ขนาดช่างยังออกยากเลย
ขนาดช่างยังออกยากเท่าไงก็ยังไม่ได้กินเลยวัน เอาตอก
อ๋อ
ตอกแง่ง ตอก หยุด เออคอยบอกให้เต้าตอกแห้งๆเต้ากับบ่ตอกแห้งๆเดี๋ยว เดี๋ยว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 พอเดี๋ยว หาหาหูกินแล้วก็ หมุนมาแล้ว จะจะสูบคักระยะสูบกระไดเสาที่แห้งกันเนี่ยปวดที่บริเสาที่แห้งอยู่
ใจเย็นๆ
เอา
ตอก
ตอก ตอกโอ้
ออกแล้ว
ตอกอีก โอ้ยโอ้
<laughs> อ๋อ ตรงนี้มันเป็นบูทเนาะ
บูทมันอยู่ข้างในมูน
อ้าวบ่ อันนี้ลูกปืน
ไม่ลูกปืนที่
มันลูกปืนแตกบ่
นี่อยู่ คือคัด ลูกปืนคัด
นี่ลูกปืน
อืม
คัดคัด ยังมาแตกแต่มันคัด
ฮะ อันนี้เขาเรียกว่าวิธีถอดแกน
ถอดแกนกับกับกับถ้วย
แกนกับถ้วย ถ้วยในถ้วยไฮโลถ้วยนะ
ถ้วยอันนี้คือถ้วยใส่ป่นครับ
ถ้วยป่นถ้วยแจว
ถ้วยเพิ่มถ้วยจ่า โอ้โห
โอ้
มาแม่พอ
แล้วใบใบตรงนี้ตรงก็
ตรงกว่า
พอ
มันพ้นแล้ว
อืมเอาตัวนี้มาเอาตัวตัวนั้นมา
พอ
พอมาจับให้จับให้พอ
มาจับ
จับตรงไหน
จับนี่แหละจับให้มันอยู่
เออ
จับถ้วย จับถ้วยเอาคือบ่ผ่าห้องเรา
จับถ้วย
เอา
โอ้ยจะไปสู่ผมเลย
โอ้
แต่ไม่ได้ดิ
อืม
เอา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 ยังเขาล็อกอยู่
ได้ปากกาจับบ่
ปากกาอยู่พูน อยู่ทางบ้านหลังบ้านเอาเอาเอาเนี่ย ใส่ใส่ถุง เดี๋ยวผมคัดอยู่หรอก
อืม
คัดแล้ว กลับไป ปลาปลา
เออจริงใช้บูทแล้วมันบ่น่าที่จะสั่น
มันก็เกิดได้ทุกอย่างแหละครับ
อืม
เพราะว่าเขาใส่งานมันเนาะ จำมาละ
จะมักแห้งแบบโอ้แห้งดีมากเลย
แห้งจังเลยบ่
มากีตาร์เนี่ยโอ้เร่งทันใจเนี่ยเบ่ง
ปะป้าตะปะดีที่สุดเลย
ปอดปาดปาดกวาดแบบฟุบฟุบฟุบ
อันนี้เท่านี่ติดใจแต่ถ้า เขาซื้อไว้สามตัวเนี่ยผู้เดียวเนี่ย
บ่
เนี่ย ซื้อไว้โกโก้สิแล้วว่า
อืม เออ
ตัวนี้เมื่อยเอาตัวนั้นขึ้น <laughs> เพราะว่าเอาวางลงใช่ เพราะว่าผมอยากให้เขาเด้เขาติดใจเด้เขาบ่เห็นหน้าผมอยู่บ่เป็นตะอยู่ต้องหาตัวมือ
อืม อืม บ่ โอ้เพื่อนก็เลยมาหาซุมื้อเลย
มาศึกษาแล้วก็เท่ากับไปแก้ไขเห็นที่เฮ็ดยังบ่เป็นดอก
มาศึกษา มาซอย
ครับมาซอยมาเล่นมาดูอะไรแต่ว่าเฒ่าบ่ค้านเนาะเฒ่าเป็นคนขยันเนาะ
สุดท้ายก็จัง สุดท้ายก็เออ
ก็
เอาแล้ว
เฮ็ดดูมันก็เป็นเด้ครับจับดูจับบ่อยก็เป็นเด้
เป็นอยู่บ่
เออ
เอ้ามันแตกบ่
บ่ ไป
ครับ ตอนนี้
จระบีหูดให้นะครับได้ปะ
ตอนนี้ออกแล้ว
ไป เอาใช่เอากันนั่น อันนี้คือข้างในมันเหรอ
อันนี้นะอ๋อ อันนี้ตัวที่ต่อเข้ากับ เขาเรียกว่าท่อมันเนาะ
ครับ แกนก้านก้านก้าน
ก้านก้านของเอ่อเครื่องตัดหญ้า
ต้นตัดหญ้า
ส่วนตัวนี้ก็เรียกว่าจาน
ถ้วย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 
อ๋อชุดถ้วย
เอออันนี้คัดคัดคัดครับ
ถ้วยอันนั้นคาด
เออครับ
ชุดถ้วยนี่มันจะประกอบไปด้วยไอ้ตัว
ลูกปืนปิ้นล็อก
ลูกปืน
ปิ้นล็อกสามตัว
ปินล็อกโหปินล็อกสามตัวเลยนะ
ครับตัวเล็กด้วยตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวกลางอีกตัวหนึ่ง
อืม
ล็อกสามตัว
ครับ เราเราถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยเขาจะทำเองได้ไหม ทำ
ทำได้
โอ้โหขนาดช่างยังเอาออกยากเลย
ครับทำได้ครับทำได้ถ้าทำให้มันผุมันพังอะทำได้
<laughs> ถ้าทำใช้มันดีเนี่ยยาก
พ่อขอขอหน่อยพ่อ อันนี้คือผู้อำนวยการ
อืม
นะ นี่แหละรุ่นแรก รุ่นบุกเบิก
รุ่นรุ่นบุกเบิกนะ
แบกใส่บ่ามันย่างมารุ่นนั้นน่ะ
อ๋อ
เนี่ยผมเปิดร้านมาครั้งแรกแกได้ยินข่าวแกมาเลย
เอามาคนแรกเลยบ่
มาเลยครับ
โอ้
เพราะว่าแกติดตามเนี่ย
แล้วก็ถึงว่าเห็นมาอยู่
ติดตามแล้วก็แกก็ติดใจด้วยไง
เห็นว่ามาตลอดเลยมา
ครับตอนนี้มาตลอดผ่านไม่ได้ต้องแวะก่อน
อืม ดี
แก
ได้ มีอะไร
แกไม่ใช่คน เมืองเลยนะเนี่ย คนสระบุรีนะ
คนสระบุรีบ่อ๋อ
ครับครับ
คือว่าไทยบ้านเฮาได้จัง
พูดไหม ยังก่อนพอ โยจากก่อนโยยังก่อน คุณนายคะคุณนายขา
ตอนนี้ อันนี้อันนี้เขาเรียกแกนมันเนาะ
เอาเข้าตรงๆแล้วพ่อยาวเข้าเบี่ยงนะให้ตรงๆรูเลยนะเอาเข้าให้ได้นะ
อัดจระบี เข้าตรงๆ
เอาโซล่าผสม
อืม
ผมก็ละว่าอยู่ ก็ใหญ่คือหรอกอ่า
ต่ออันนี้
อันนี้คือใส่ชุดคาดใหม่นะครับของใหม่เลยมันจะได้ชัวร์ชัวร์ครับมันจะไม่ได้สั่นนะครับ
ใส่ชุดคาดใหม่ของใหม่ให้มัน ให้มันชัวร์ให้มันดีขึ้นเลย
อ่าให้มันดีขึ้นอีก
นะครับ เปลี่ยนชุดคาดใหม่เลย ไม่ ซ่อมแล้วเราจะให้ให้มันดีเพราะว่าเครื่องมันก็โอ้โหเครื่องแรงจริงๆนะยอมรับนะครับ
ครับให้มันดี เออจากช่างอ้วนนี่แรงแรงแรงจริงๆครับ
ว่ามากีต้าเนี่ย แรงจริงๆจากร้านช่างอ้วน
เพราะว่าแก
ดี ไอ วาย
ครับแต่งด้วยเครื่องตัดหญ้าแกแกก็แต่งเครื่องด้วยเจาะช่องผัดช่องไอเดียเสีย
ครับ
แรง
<laughs>
เหมือนกับรถนี่แหละ
ซ้อมหูยาง ซ้อมขนกระซ้อม
เอาจูตะขาดนะมั้งอันนั้นท่านเขาก็สินั่นโพดเขาก็สิ ว่าเขาว่านั่นโพดมันมาละก็เลยให้อันนั้นกันเลยแต่ก็ยาวเลยบัดนี่เป็นอย่างนี้คือบทเรียนราคาสูงที่บัตรนะครับ
อืม อืม
เขาสิหมุนเงินก็บ่ได้ เอาไว้ร้านมันยังบ่ได้เขายังบ่คิดเอาได้เขาไม่เห็นกันอ่ะเพราะว่าของมันเหลือเด้
เนี่ย ตอนนี้ประกอบ
ชุดช่วยครับ ชุดนี้มันออกแบบมากเลยบูเนาะ โม่คือซุมนั้นเนาะ ซุมนั้นเป็นเฟียงสูบแล้วเด้
อืม
เฟียงสูบของนี่เป็นบาหลับ
บาลับ
มันแรงครับเครื่องมันแรงเขาเลยเห็นเป็นบา
เออเครื่องแรง
แล้วก็มีบูทอย่างพร้อมเนี่ยคือกันกับมอไซค์นะ
ยอม ยอมรับว่ามากีต้านี่แรงจริง แต่ก่อน
บ่เซามีแห้งกับบ่
แต่ก่อนเขาบอกว่ามากีต้าแรงบอกไม่อยากเชื่อว่ามันแรงจริงอะ
แรงจริงไหม เอาไปตัดแล้วติดใจเลยใช่ไหม
แรงจริง เออแรงจริงเร่งแบบโอ้โห ทันใจได้ใจจริง
ปาดปาดเลยเหรอวะเจ๊
โอ้ ชักแรงมาพวกนี้
อันเนี้ยห้าจุดห้า
บ่ ของ Honda จักแรงมันนะ
ของฮอนด้าสามจุดห้า โอ้ยอัน
อ๋อ
มันบ่หาจุดห้าก็จะว่า แต่ว่ามันเป็นรอบซ่าครับผม
อืม
โอ้ตาย
อืม
ห่วย คือสิมวนจากแลนจะเดี๋ยวนี้ งานก็ฝืดแต่วันนี้คือสิมวนแท้
ใส่อันล้อลื่นมันแล้วเว้ย
รอดูแล้ว
อืม
ใส่ล้อลื่นเข้าไปมันก็
อืม
เล่นเข้าริบๆเนี่ย
ใส่ไม่ถูก <laughs> ใส่ไม่ถูกทางอะไรเงี้ยว่าไหม
ใช่ ใส่บทถือทาง
เออใส่ไม่ถูกทางสร้างเลยออกมาใส่ใหม่อะไรเงี้ยเพราะช่างอะไรเป็นคนใส่อะ
เออ ใส่ ใส่ไม่ถือ
เออ
เออ
แกฟ้าว
มัน <laughs> แก่ฟ้าโพด
แกฟ้าวพูดอันนี้แกใส่ถึงแล้วป่ะเนี่ย
อันนี้อ๋อ
เออถ้าใส่ปุ๊บมัน
มันก็มันก็เข้าง่ายๆเนี่ย
มันจะก็แลกเข้าไปเลยถ้าใส่ถึง
เออ มันจะรู้สึกว่าเข้าล็อกเลยป่ะ
เข้ากับแจบเลยครับ
อ๋อ
นะครับ ดูไว้นะครับ
กันน็อต
เพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดครับออกไปหาร้านซ่อมก็ยากนะครับดูไว้
อืม
เออเผื่ออยากจะทำอยู่ที่บ้านนะครับ
ไม่มีเครื่องมือ ไม่มีเครื่องมือก็ทำยากเหมือนเดิมมันแหละ ถึงแม้ว่ามีเครื่องมือทำไม่เป็นก็เหมือนเดิมมันแหละ
โอ้ยลายมือ จะบัลลังกับเราแท้โอ้ยพ่อกู
อืม
โอ้ยปากจะตาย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 
อืม
อะไรวะครับเนี่ย ก็ยังว่านะคน ลูกน้องไปตับ เกา
แล้วอันอันนี้แล้วมันยางอะไรนะ
อันนี้เหรอครับ
ยางอ๋อยางรองอยู่นู่นบูทยาง
ยางตัวนี้เหรอ
ไม่นี่ในยางข้างในนี่
อันอันนี้ปิ้นล็อกครับปิ้นล็อกที่เอาออกยากๆนะครับ
อ๋อปิดล็อกอ๋อ
ปิ้นล็อกต้องล็อกไว้ถ้าไม่ล็อกไม่ล็อกไว้มันจะวิ่งเข้า
อ๋อตัวปิดล็อก
เราไม่มีปากกาเราก็เอา ชิมล็อกนะครับ
อืม
ล็อก ครับ
แรงดีอะช่างอ้วนเนี่ย พลังมหาศาลเลย
ครับเรียบร้อยเอาจระบีมาใส่ตรงนี้เนี่ยว่า
อืม
อันนี้คือ มือช่วยครับ
อืม
เอเย่นใหญ่
ได้
ใส่เยอะๆเลยมา
มาช่วยทุกวันเลย
มาทุกวันครับ
อ๋อ
แต่จิตใจช่างอ้วนยังไงก็ไม่รู้
ดี
แกว่าเจ็บดอกไม้เริ่มต้นกันตั้งแต่ไหนก็ไม่รู้สงสัยจะเป็นลูกชายแกตั้งแต่ชาติที่แล้ววะ
เออ
ลูกชายคนโตเขา
คนถูกใจกันชอบ
ถูกใจช่างอ้วนถูกใจทุกคนนะครับท่านยูทูบเบอร์ครับ
อ๋อ เออ
มีแต่คนจะมาผิดใจกับช่างอ้วนเองช่างอ้วนเนี่ยโอ้ย ใจดีใจกว้าง
เออ เขาไม่รู้อะเนาะ
ตับ
เขาไม่รู้
แต่บอกณัฐวุฒิเปิดกว้านต้องยังมาสอบ
อืม
นะบ่
ร้านนี้ร้านเดียวซ่อมได้หมด ปิ้นล็อกนี่มัน
มัน
ให้ให้มันล็อกเลยตัว
ให้มันล็อกลูกปืนไว้ครับไม่ให้ไม่ให้มันวิ่งกลับออกมาข้างหลัง
ลูกปืน อ๋อ
ถ้ามันออกมาข้างหลังปุ๊บปิ้นล็อกตัวนี้หลุดปุ๊บมันจะ มันจะมาดักกับชาร์จข้างนอก เลย
อืม
อย่างนี้ซ้ำ
เก้าร้อยห้าสิบบาท แกโอ้เข็ดเลย หลับนอกบอกเลยมึง
เงาอันนี้
เออวิธีการขันนั้นไม่ต้องเอามือขันนะเนี่ย
เราใส่ถ้วยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เออเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
พินล็อกก็เรียบร้อยแล้วโอ้ก็จะเข้าได้
เออเอาดูนะครับเอาใส่อย่างนี้แล้วก็เอาแย่ลงอย่างนี้นะครับ
ตอนนี้ก็เอา น็อตใส่ ประกอบ เข้านะครับ
ถ้ามีเครื่องมือพิเศษครับอันนี้
อืม
เทวดาเอามาให้ครับ
เอา เครื่องมือนี้
เพราะว่าฤาษีไม่มีครับอยู่บนภูเขาไม่มี โอ้
<laughs>
นายอะนายอะ
ถ้าถ้าไม่มีตัวนี้ก็ยากเหมือนเดิม
เศรษฐี วันเซเว่นเจาะ
ซื้อไปนำแล้วเนาะ
ชาติบ้านนี้มีแต่ชาติ
จอได้หมด เวลาประกอบนะครับใส่ก็อย่าลืมสายกาวใส่เข้าไปด้วยนะ
อืมถ้าอย่างนั้นมันจะไม่ดับมันจะได้ทิ้งใส่ข้างกันแท้บอกเขาว่า
อ๋อ มันจะติด
มันเครื่องไม่ดับเลย
จนกว่าน้ำมันจะหมด
เออ
มันถึงจะดับ
ว้ายพอเย็นพอรอมันหมดแล้วครับทีมใส่ข้างกันแท้หักคอรอแล้ว <laughs> ตาล พอนายกกัน
เออ
ไม่นั่นน่ะ
อ๋อ
โอเค
ครับมา
อ่ะ
นี่ประกอบเสร็จแล้ว ถ้วยคัด
เอาลูกปืนแตก
กับลูกปืนแตกเปลี่ยนลูกปืน
เร่ง เร่ง พ่อ
โอ้เรียบจ้ะ
นะ
พ่อ พอแล้ว
เอามันคือ มันคือสะเทือน
เดี๋ยว เด้อจะบอกให้เอาจริง
ไฟ ไฟช็อตเหรอ
นี่คือมันนิ่ง ถ้ามันสั่น
อ๋อ
เด้อจะบอกให้จำเอาคือผีเขาเนี่ย
ว่า เออ พี่
มันการเครื่องเครื่องมันเดินครับมันก็ต้องสั่นธรรมดาถ้าขึ้นแล้วมันก็เห็นไหมเอาพ่อมาใส่ละเอาตัวเนี้ยใส่เข้าละ
อ๋อ เอามาใส่
เบื้องเงิน ใบมันนะ
ฮะ
เบี้ยวว่ามันหีขึ้นบันได
ไม่
โอ้ยตายตายตาย
ของสีเลย
นะอันนี้มัน
อันนี้คือมันงูมันงอ
หลายปีแล้ว อืม ว่าถ้าเกิดว่าใบมัน
ไม่ตรง
ไม่
ไม่กลมโอ้ไม่อะไรไปไปแล้วครับ
อ่า ใบไม่ตรง ใบไม่ตรงมันก็ทำให้เกิดอาการสั่นได้
เครื่องมันสั่นเอา
อืม ครับ อ่า
เอาพอโอเคละพอนี่จ้ะ
ตรงกันปะ
อ่าคุณ
ตรงแล้วก็ใส่
พอไปลองตัดจักฝาดให้ให้เราเบิ่งในเด้อพอเด้อ โอ้ไอ้ยูทูบเบอร์เราเบิ่งนะ
เร่งเอ่อเร่งแบบสุดๆว่ามันจะสั่นนะ
ผมกำลังผลิตขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ย
หืม
ตัวนี้ตัดไปดีๆบินได้ด้วยนะครับตัวนี้
มากีตาร์นะบ่
ครับนั่นๆเลย อยู่ในกล่องของมือกีตาร์เหมือนกัน
ไหน
อ่าถ้าสนจิตสนใจก็บก
อืม
<laughs> ใช้ไฟมานะ
สนจิตสนใจอยากได้มากีตาร์มือสอง
ครับ
ก็ติดต่อมานะครับ
ครับติดต่อมาทางยูทูบเบอร์เลยครับ
ครับเครื่องละสาม พันห้าเมื่อวานขายตัวหนึ่งแล้วนั่นเห็นไหม
ตำรวจเอาไปเมื่อวานเนี่ย
ถ้า ถ้าช้าก็หมดเร็วนะครับ
มาก่อนได้ก่อนมาทีหลังมีหวังเดินกลับนะครับ
มาก่อนได้ก่อน <laughs> มาก่อนได้ก่อนเหมือนเครื่องนี้
เอาใส่ละ
สามพันห้า
เนี่ยครับ
อืม อันนี้ก็มากีตาร์มือสองสามพันห้าเหมือนกันนะครับ ซื้อที่ร้านช่างอ้วนนี่แหละ ถ้าอยู่ใกล้ก็ดูแลได้สะดวก
รับประกันด้วยนะครับถ้าอยู่ไกลๆก็มาได้เลยครับรับประกันให้
อยู่ไกลก็ ไปกลับก็ไม่ไหวแล้ว
ไปพ่อลองจัดเป็นจังหวัดดูครับ
แน่นไหมนะ
ไม่แล้วนะไปโอ้ย อะไรลิตรนะป้า ป้า
<laughs>
ตัวมาป้าป้า
ตอนนี้จะลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับลองตัดดู
มือดีมัน น้ำมันถ้าหมดจริงๆแล้วก็เอามาหาช่างอ้วนเหมือนเดิมนะครับช่างอ้วนจะเติมให้ ก็บอกว่าเครื่องมันเป็นอันนั้นอันนี้นะ
ฮะ
น้ำมันมันจะหมดแล้ว
น้ำน้ำมันหมดอยู่หลังรถก็มีอยู่น้ำมันนะ